สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะเรื่องราวนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของเมียหลวงค่ะ เมียหลวงคนนี้เนี่ยสุดจะทนมากๆค่ะ สะกดรอยตามสามี เพราะบอกว่าจะกลับบ้าน แต่สุดท้ายซุกเมียน้อยค่ะ ก่อนที่เธอเองนะคะ โมโหมากกระชากสร้อยทองคืนทันทีค่ะ เรียกได้ว่าเรื่องนี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับความสนใจแล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ เพราะมีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะ เธอเองเนี่ยเหมือนเป็นโพสต์คลิปนะคะ คลิปที่ดุเดือดก็ว่าได้ค่ะ จับได้คาหนังคาเขาว่าสามีเนี่ยแอบมีผู้หญิงคนอื่นค่ะ แถมไม่พอนะคะ พากันมานั่งเที่ยวจิบลมชมทะเลอยู่ด้วย นั่งกินอาหารริมทะเล โดยที่ไม่สนใจความรู้สึกของผู้เป็นเมียหลวงแม้แต่น้อยค่ะ ในคลิปนะคะจะเห็นได้ว่าเมียหลวงเนี่ยได้มีการเดินมาจากทางด้านหลัง โดยที่ทั้งตัวสามีและก็กิ๊กสาวเนี่ยยังไม่รู้ตัวเลยนะคะ แล้วเธอเองก็เข้าไปสอบถามสามีว่าไงเป็นไงอร่อยไหม แล้วก็หยิบเอาสร้อยทองเส้นโตที่อยู่ในคอสามีเนี่ยออกมา รวมถึงแหวนที่นิ้วด้วยค่ะ ทำเอาทั้งคู่เนี่ยถึงกับงงเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ชมไปชมคลิปนี้กันค่ะ
เป็นไงอร่อยไหม อร่อยไหมเอาเอาเอาสร้อยมา เอาสร้อยมา เอาสร้อยมา เดี๋ยวขาด ปล่อยเอาสร้อยมา เอาทองนะเอาทองนะ นี่นะหมูนะแต่มึงไม่ได้คุยกัน เอาทองเอาทองนะ จำไว้นะไอ้แจ๊คเพราะวันนี้มึงก็ไม่ต้องกลับบ้านโทรศัพท์ก็ไม่ต้องเอา
เนี่ยนะคะ จากภาพบรรยากาศเนี่ยจะเห็นได้ว่าโอ้โหมันก็คงมีโมโหกันบ้างเลยค่ะ ทางนี้นะคะ หลังจากคลิปดังกล่าวเนี่ยถูกโพสต์ออกไปใช่ไหมคะ ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากเลย หลายคนก็เห็นใจจริงๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าสงสารเมียหลวงอ่ะ แต่ก็มีบางส่วนตั้งคำถามนะคะว่ามันเป็นเหตุการณ์จริง หรือมันเป็นเพียงแค่การจัดฉากกันแน่ เออ อย่างไรก็ตามค่ะ ผู้โพสต์เนี่ยก็ได้เข้ามาตอบคำถามนะคะ บอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะคะ ซึ่งกิ๊กสาวคนนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็รู้จักด้วยนั่นเองค่ะ โอ้โห ก็กลายเป็นว่าคอมเมนต์เนี่ยดุเดือดเห็นใจทางเมียหลวงอย่างมากนะคะ เพราะว่าผู้ชายเองก็เหมือนไม่รู้สึกรู้สากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ และนี่ก็คือข่าวไว ThaiNews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม